เกม Roblox เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กับ map มาริโอครับ
อืมนะมาริโอเอ้ยมาริโอ
วันนี้ครับผมครับเกี่ยวกับอูลินเว็บล็อกครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงในช็อตเอ้ยเสียงกระตุกกระตุก
โอ้เหรอ
เฮ้ยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นแค่ครั้งเดียว เออเพื่อนบ้านมา
อามาเดอะมอนสเตอร์ เขียวมอนสเตอร์
โอเค มาแล้ว เพื่อนบ้านเอ้ย นายเอ้า คิวฮิม <laughs> นายโหลได้ยินเปล่า เอ้าทีนี้ไม่เงียบ เออสกายทำไมมีปัญหาจังวะ แป๊บหนึ่งนะ
ฮัลโหลได้ยินไหม โอเค
เมื่อกี้นายเป็นไร นาย
เราสร้างบ้าน จนไปในนี่แล้วเนี่ย
เมื่อกี้นายเป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมันแปลกๆ
โอ้โหนี่สร้างวอลไปเลย โอ้เฮ้ยเรามี
ทำไมบ้านนายช้าจัง
ฮะ แบบนี้ก็เอามาสร้างเล่นๆเฉยๆใช่ไหม นาย
อะไร
แบบนี้ก็สร้างเล่นๆใช่ไหม
ใช่สร้างเล่นๆ
ก็มันก็ที่แรกนึกว่าจะเป็นแบบลัคกี้บ็อกอะไร กระโดดเหยียบแล้วมันก็นี่ใช่ป่ะเออ แต่มันไม่ใช่ไง
แล้วต่อไปเราไปถ่ายจาไหม
ฮะ
แบบนินจา
อืม แบบนินจา
ผมทุกสำหรับทุกท่านยังไม่รู้นะครับเป็นแบบนินจา
รู้สึกทำไม รู้สึกทำไมแสงมันเยอะจัง ก็ปรับมันน้อยๆก็นั่นแหละนะ ต่อไปเอออันนี้เท่าไหร่สามพัน
นายต้องซื้อไปทีละอย่าง
อ้าวทำไมตังค์ไม่ขึ้นอ่ะ ชิบหายแล้วตังค์แหลก
ของแรกแล้ว
ใช่ สามสามพัน เห็ดเขียวกับเห็ดแดง
เรามีเยอะแล้ว
ตรงนี้คืออะไรห้าแสนสามแสนสี่แสน
โอ้ยห้าแสน
เฮ้ยแล้วแล้วไฟลอยกลางอากาศชิบหาย อะไรวะเนี่ย
อามาเด
สองหมื่นห้า
คน
เจ็ดพันห้า เดินเล่นดีกว่าเผื่อจะได้ตังค์เยอะกว่านี้
โอ้ my gosh
ไปเดินเล่นไปหา ไปหาเออบ้านของของคุณ เจคอบ ใช่ไหม คูลี่ใช่ไหมเจคอบคูลี่
This is indie อินดี้กาย
ใช่ใช่ นี่คืออะไรเนี่ย
ผมยังไม่ซื้อผมรู้ว่ามันคืออะไร
โอ้ competition คืออะไรวะเซตหนึ่งเซตสองเซตสาม
แต่เป็นของปืนอะไรพวกเนี้ย
อะไรเนี่ย อะไรอ่านไม่ออกกิบหายแล้วมาริโอ อะไรเนี่ย
ผมอ่านให้ครับนี่คือ พาเชสมาริโอครับ อันนี้ก็พาเชสลูกี้พ็อป
อืมอืมอืม
นี่ก็พาเชสด็อกเตอร์มาริโอพ็อป ก็น่าจะเป็นของเกี่ยวกับมาริโอพวก กระโดดทั้งสปริงอะไรแบบนี้
โอ้ยไอชิบ
โอ้ยโทษทีครับ sorry sorry
นี่ก็คือ dropper ใช่ไหม
ใช่ครับ dropper
แหม
โอ้ยอย่ามาบังตังผมสิ
ถ้ามันแย่งตังกันได้นี่สุดยอด ไปแล้ว
แย่ครับแย่
เจอกัน
พูดเลย
เจอกัน อุ้ยติดต้นไม้โอ้ แค่นี้ยังจะติดอีกเหรอ เออนี่มีนี่ก็มีให้ซื้อนะเนี่ย หนึ่งหมื่นบาทก็สิบห้า Robux แล้วก็สามไม่สองหมื่นนี่ก็สามสิบ เออห้าหมื่นนี่ก็เจ็ดสิบห้าแล้วก็ เท่าไหร่เนี่ยแสนหนึ่งก็ ร้อยสามสิบ Robux speed ก็ บวกยี่สิบ speed สามสิบ Robux อะ แล้วก็ บวกเลือดห้าสิบ ห้าสิบ Robux นะ speed น่าจะเป็นแบบของที่ไว้ติดมือนะตรงนี้แล้วเมาส์หายไปไหน
อุ้ยนายไปดูนี่ดิ
อะไร
เรามีอะไรแปลกๆให้นายดู
ทำไมนายชอบทำอะไรแปลก
เพราะเราเป็นคนที่แปลกที่สุดในโลกไงล่ะ
ๆดูดู
นายมาดูบ้านเราสิเราเจออะไรแปลก
หนู
ๆไม่อะ
มาริโอต้องกินหนูใช่ไหม มาริโฮเอ้ยไม่ใช่เอ้ยทำไมชอบพูดผิดอะมาริโฮมาริโฮมาริโอกิน กินอะไรวะกิน กินเห็ดโอ้ยกระตุก
แต่
ทำไมวะ
เนี่ย เนี่ย
วาร์ป วาร์ปเห็ดอะไรเนี่ย
แล้วก็อันเนี้ย
ดอบไข่ โยชิโยชิอะไรเนี่ย
ตกไข่ ชั้นสองไปยังไงอ่ะ
กระโดดขึ้นไง มันมีทางขึ้นอยู่ข้างนอก
มันเป็นมันมีเขียนว่าที่ teleport อะไรสักอย่างอยู่อะ
ใช่ นี่แหละสองหมื่น นายต้องเก็บตังค์ให้ได้ ไม่งั้นนายจะไม่ได้ ใช่ไหม ไปแหละ เฮ้ย แป๊บนึงลืมมาออก นี่ เกือบลืมเลย
อุ้ยตังพุ่งกระฉูด
ตอนนี้มีตังค์อยู่ โอ้ มีหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นแปดแล้ว
ตังคุณน้อยมากเลยนะ
ใช่ไหม เออ มีซื้อหน้าต่างด้วยนี่ เหยียบป้ายตรงนี้ หมื่นแปดรวมกันเป็นสามหมื่นแปดรอกัน
อะ
หืม
หือ
อะไร
เอ๊ะ
โอ้โหไม่แฮะ
What
The fuck is this
What the fuck
สิบห้า Robux ไม่เอา
อ่าสำหรับคนที่ดู ที่คุณเวฟแคสสลิกเกอร์นะครับ ถ้าใครไม่รู้วิธีปรับภาพก็ ถามไว้ข้างล่างนะเดี๋ยวผมบอกเอง
เอาชิบหายแล้วไง โอ้ นี่มีคำว่า next อยู่ โอ้ย
ไหน
Solitaire dot io
สลิกเกอร์ ไอ โอ ครับ สลิกเกอร์ is no
Hi Sky What's your name Sam <laughs> นายต้องมาดูหน้ามันเลย
no
เนี่ยแบบมันใส่แว่นแล้วมันก็ยิ้มอ่ะ เออแบบ คิว มึงจะคิวไปไหนประมาณนี้นะ นะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไม่มีบันได
อุ้ย นาย นาย มันดูตัวเรา ตัวเราเป็นแป้ง เราเป็นแป้ง
ไหนอ่ะ
มา มาบ้านเรา
นายไปทำอะไรมา
ไม่ มันเอาดาบฟันเราเป็นแป้งเลย ไม่รู้เป็นแป้งหรือเปล่า
เฮ้ยเราไปโดของมันดีกว่า
มันซื้อออกมาหรือเปล่า อุ้ย หายไปแล้ว หายอยู่ไหนอะ
เราอยู่นี่
ไหนวะ
เนี่ย
ไหนอะ
ข้างหลัง
ไหนข้างหลัง
ข้าง หลังตรงบ้านบ้านเราอะ
หน้าบ้าน อ๋อ เซอร์จอร์จไอโอ ไหนอะ อ๋อเจอแล้วนายไปไหนอะ ไอ้นี่แกติดนิสัยชอบโด อ๋อชิบหายแล้วกระโดดไม่ขึ้น ชิบหายแล้ว
โดทิ้งโดทิ้ง
เฮ้ยบ้านมันไม่ได้ปิดประตูไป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  บ้านมันไม่
ลองเข้าไปดูดิ
บ้านมันไม่มีอะไรเลย
ลองลองเดินเข้าไปดูดิ
ทำไมบ้านมันไม่มีอะไรเลย แจ๊สสกดา เฮ้ยมันตามหลังมาแล้วโอ้ เออนาย help me help me please yes มีของไหมไม่มี
ไม่มีอะ
อันนั้นบ้านเรา ต้องไปฝั่งนี้
น้องคุณ
เฮ้ยนายข้างหลังอ๋อมันเดินไปแล้ว ไอ้นู่นต้องมีแน่ๆเลย เพราะมันเดินเอาดาบมาฟันเราหรือว่ามันซื้อดาบได้
แต่นั่นไงนั่นไงดาบแล้วมันขึ้นไปยังไงอะ
อ๋อ เฮ้ยเรามาใช้แผนต่อตัวเปล่า
หูยมันสร้าง
ไม่นายนายใช้แผนต่อตัวเราเปล่า
กำแพงละ แสงต่อตัวเหรอ
ใช่
แต่เราอยากรู้มันคิดยังไง
นี่นายนายนายก็เหยียบหัวเราขึ้นตรงนี้
นี่ นี่ไง ทางขึ้น
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก ถ้ามันพิมพ์โอ้ยกระตุก อ่ะ นายบีบอะไรเล่นเนี่ยโอ้
เอาทำอะไรวะเนี่ย โอ้ เอาไปเถอะไม่เอาก็ได้โอ้ ก็เปลืองเวลาเลย
ฮะ บีบใส่หู
อ่าเราจะมีตังค์แสนหนึ่งแล้วเรามีตังค์แสนหนึ่งแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันถือดาบมาแล้ว
โอ เอ็ม จี เรามีตังค์แสน
ทำไม่ได้
เวฟไอสุดในเซิร์ฟอะ
ทิ้งทิ้งหมีโอ้ยชน อ้าวนายทำไมตัวเป็นไง ดูดิ เห็นปะ
ไหนอะ
เนี่ยเอาหายละ
ก็เป็นปกตินี่
เมื่อกี้เป็นสีเทา โอ้สองหมื่นห้าตังค์ไม่พอ นี่น่าจะใช่เนี่ยหมื่นหนึ่งเป็นบันได รอรอหมื่นห้า เราจะมาออกกำลังกายด้วยพื้นเออ ยา ข้อต้องแข็งแรงกว่าเจ้า เจคอบ ทำไมเราตายสามอ่ะ เราโดนใครฆ่า เจคอบ อ้าวเป็นยังไง
ฮัลโหลได้ยินไหม
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว รู้สึกยังไงบ้างกับการเป็นอย่างนี้
ไง
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ความไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรด้วย เหยียบไป
วันที่เราก็ยังอยู่กลางหัวใจ
เฮ้ย เราได้ดาบใหม่
ช่างหัวนายเถอะ
เราจะไปฆ่าเจ้าไอ้เจคอบ
นายเข้าบ้านเราไม่ได้
เหรอ นายมีออดี้เอาอะไรเอาเราไอ้นายมีกระจกอ่ะ นายสร้างออลี่ดอมีด้วยเหรอ ออลี่ดอ
นายลองเดินเข้าประตูบ้านเรามาดิ
เราจะเดินเข้าประตูทำไม เฮ้ย เราเห็นว่านายมีหน้าต่างแล้วนี่ น่า ใช่ไหม นั่นจริงด้วย เข้าประตูจะมีอะไรล่ะ ไหนอะ อะไรของนายเนี่ย นายมันดูดาบเรา มันคือดาบพิเชอร์แมน เจ้าจงเป็นเศษซะ งอ เฟี้ยวไปละ
เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย
ฮะ
เล่นอะไร
เปล่า
แหลกเลย
แหลกอ่ะ
แหลกเมาส์ไม่ขยับ
พวกเราก็กระตุกเหมือนกัน แต่
หนักค้างเลยนายทำเราค้าง
หายเลย ไม่ I'm sorry เฮ้ย นายเราเราปกป้องนาย ปกป้องบ้านนาย โอ้ เป็นเศษแล้วกระตุกว่ะ
นายทำเราค้างอ่ะ
นายเราขอโทษ มันเป็นที่คอมนายนั่นแหละ เพราะว่ามันเวลา
โอ้
เวลาตัวแตกอะ ตัวแตก
ก็เพราะนาย แต่เรายังไม่ตายอยู่
ตัวแตกแล้วมัน มันแหลก
นายทำอะไรลงไปนะไม่รู้เลย
เราทำนายตัวแตก ไม่นะ
นายแหละชั่วมาก
หน้าตัวแตก ไม่น่าเลยเจคอบ เราก็เก่ง
นายชั่ว
นะ
ชั่วมาก
ละ
เราจะไม่ยุ่งกับนายแล้ว
ทำไมนายขี้หมูเงี้ย เจคอบออกไปไหน นายต้องออกเข้าใหม่
นายมันชั่ว
นายต้องออกเข้าใหม่ เจคอบ
นายแหละชั่ว
ทำไมนายเป็นไง
ชั่ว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 
ล่ะ อ้าวหลุดเลยเพราะนายเลยเจคอบ จบคลิปนี้ จบคลิปแค่นี้แหละนะ ได้ได้
นายมันชั่ว
ก็ปิดท้ายด้วยคำว่า
ชั่ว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 
<laughs> ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าเจคอบ
ชั่ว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 ครับชั่วชั่ว
ใจเย็นๆ เพราะว่าเจคอบมัน มัน มันหลุดจาก
ชั่ว
มันหลุดออกจากเซิร์ฟนะ ผมก็เลยหลุดตาม
ชั่ว
เดี๋ยวจอยปาร์ตี้อยู่ เจคอบมันเข้าใหม่แล้ว ก็จบแค่
ชั่ว
อ่ะ จบท้ายด้วยคำว่า
ชั่ว